สวัสดีทุกคนด้วยครับผมวันนี้ก็เดี๋ยวมารีวิว ห้องโถงอเนกประสงค์นะครับหรือว่าเป็นเขาเรียกเหมือนแบบดันเป็นชั้นๆนะครับผมก็ ลองมาดูกันนะครับหรือว่าเดี๋ยวแนะนำวิธีด้วยนะครับสำหรับใครที่ยังไม่ผ่านชั้น 5 นะถ้าใครผ่านแล้วก็สบายๆครับชิวๆเดี๋ยวเข้าไปดูก่อน1รอบนะครับชั้น 5 ชั้น 5 เนี่ยก็คือผมผ่านไปแล้วนะ นี่จะเป็นซีซั่น เป็นห้องที่2แล้วนะครับห้องโถงน้ำแข็งน่าจะมาพรุ่งนี้ นะส่วน อันดับชั้นที่5เนี่ยผมใช้วิธีการแบบนี้ก็คือ ATK ของ monster เนี่ยบวก 15% แล้วก็เริ่มต้น HP สูงสุดลดลง 20 นะครับ HP Monster บวก 15% แล้วก็ลบ ฟื้นพลังลบ 15% อันเนี้ยถ้าเกิดว่าใครที่ ลงแล้วก็มีของพอนิดหน่อยแล้วอะที่ว่าลงดันลงอะไรได้ของประมาณนี้แล้วนะก็คือลงไหวแน่นอน 100% ไม่จำเป็นต้องมีอาวุธก็ได้นะครับเป็นอาวุธเลเวลเก่าก็ได้นะเป็นอาวุธแบบเนี้ย เนี่ยอาวุธที่เราได้ตอน 20แบบที่เราลงแม่มดปกติอะ ก็คือลงไหวเหมือนกันนะครับตอนก่อนผมจะลง ห้องโถงครบก็ใช้แต่อาวุธนี้นะ หน้าผมอาวุธผมก็จะประมาณนี้ นะก็ยัด gem ไปได้เลยตามสบายตามไม่ชอบ นะครับก็ลงดันอันนี้ให้เสร็จก่อนแล้วกันแล้วค่อยมาลงห้องโถงสุดท้ายนะพยายามลง dungeon อันเนี้ยให้เสร็จให้ได้ของก่อนนะครับให้ได้ของพอใส่ก่อน เนี่ยสองโหมดเลยก็ไปโหมดท้าทายด้วยเลยก็ได้ถ้าใครแบบไหวนะ โอเคไปดูกันครับผมว่ามันต้องลงยังไง อ่ะพอถึงแล้วก็อย่ารอช้าบัฟเลย รีบกดเพราะว่าเวลามันเดินอยู่ไหมครับได้แค่นาที40นะพยายามเดินบนรอบๆรอบๆบอสเงี้ยไปเรื่อยๆนะครับบนวงกลมถ้าใครตีใกล้ก็เดินใกล้ได้เลยเดินใกล้ดี นะครับเดินใกล้ดีมาก มันจะไม่โดน skill วงกว้างของบอสนะ ครับมันจะหลบ skill พอดีกด buff เอากดอะไรเอา เจอเลือดเก็บเลือดได้เลย
Middle of a maze.
นี่ผักละ อันนี้คือ เป็นอีก passive หนึ่งของบอสนะครับเราต้องรีบวิ่งเข้าไปในเขาวงกตนะชั้นในสุดเลย มันจะไม่โดน damage นะครับจะมีเวลานับไปอยู่ มันจะปล่อยมันมาก็เข้าไปก็ skill ได้เลยครับอันนี้ไม่มีอะไร ถ้าวิ่งเข้าไม่ทันเนี่ยเป็นบันเทิงแน่นะครับอาจจะตุยได้เลย ไฟฟ้าพวกนี้อย่าเหยียบเลยนะเพราะว่าโดน stun เดี๋ยวเราโดน skill อื่น เนี่ยเดินวงกลมไปเรื่อยๆเรื่อยๆเนี่ยเจอ อุ้ยเข้าเก็บได้ปะฮึบน่ะมาวิ่งเข้าไปเก็บ เนี่ยครับผมจะเป็น skill วงกว้างอย่างนี้เห็นปะอันนี้ก็แรงหลบพยายามหลบอย่าโดนดีที่สุด ทันปะวะ โอเคฉิวเฉียด นะครับก็ประมาณนี้แต่ถ้าตั้งใจลงจริงๆเนี่ยผ่านได้สบายอยู่แล้ว นะครับก็ตามนี้แล้วกันฝากตัวนี้ไว้เท่านี้นะครับผมอย่าลืมใครชอบ ขอละ1ไลค์นะครับเพื่อเป็นกำลังใจให้ผมด้วยนะครับเจอกันใหม่คลิปหน้าสำหรับวันนี้ก็สวัสดีครับ